เทคนิคดัดเย็น
Down perm.
step ที่ 1 ลงน้ำยายืดสูตร N1 ทิ้งไว้ 10 นาทีเพื่อลดการพองตัวของเส้นผม ที่เรียกว่า down perm step ที่ 2
Cold perm.
ลงน้ำยาดัดเย็นทับน้ำยายืดสูตร N1 step ที่ 1 ได้เลย เคสนี้ขับเลือกใช้น้ำยาดัดเย็น ATS Aqua Free Perm ลดแรงปะทะระหว่างด่างไปกรดด้วย Control Buffer เมื่อครบเวลาฉีดตัวยาโกรกทิ้งไว้ 10 นาที ได้ลอนผมที่เงางาม มีสปริง เก็บผมและเนื้อผมไม่เสียหาย อารมณ์ที่ถูกสร้างด้วยคมกรรไกร ฝากกดหัวใจ กดแชร์ กดติดตามช่องคลับฬภัทรด้วยนะครับ